บทที่หนึ่ง ก็ วันนี้เรามาเล่นเกมที่เคยดังใน เอ่อ ในญี่ปุ่นมากเลย วันนี้จะมาลองเล่นแล้วเริ่มจากบทหนึ่งเลย ถ้าอยากของของ ถ้าสมมุติว่าอยากไม่อยากนั่งกับแฟนเหรอ ก็ไม่อยากมีอะครับ เอาง่ายๆเลย ขณะนี้เวลาแปดนาฬิกา แค่ก็แค่หยุด หยุดทุกอย่าง ยกก้อนหินก็ต้องหยุดอะไรอ่ะ เรียกแท็กซี่ สวัสดีครับ แท็กซี่ครับผม แท็กซี่ แท็กซี่ไป แท็กซี่ แท็กซี่ จอด จอด บทที่สี่โอเคครับ เออ ผมพูดไม่เก่งครับ เออ เออ ปกติอะก็ไม่เคย ก็ไม่ค่อยกล้าจะพูดกับคนที่ไม่รู้จักนะ โดยเฉพาะลุงแท็กซี่ อะไร โหลุงชวนคุยมากเลย เออ ผมเหรอ เออ ผมกลัวครับ ลุงไปทางไหน เออ เออ พี่ครับ งานวันความรู้ท่วมหัวเอาชีวิตรอดได้ดี มาต่อดีกว่า เฮ้ยเฮ้ย ผมกดไม่ทัน ผมไม่รู้ว่าจะมีโจรมาครับ เทให้หน่อยโคคาซา เต็มปริ่ม กับข้าวไทยไทยเลสรอง นะครับสั่งอาหารนะครับ เอาเลยดิ เฮ้ย อันนี้ดีกว่า อาหารไทยยุคใหม่ เพื่อนบอกอาหารไทยยุคใหม่เหรอเนี่ยอ๋อ no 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 ลมแรงเกิน พุ่งไปทั้งเบ้าทั้งลมเลย หากว่าเรากำลังสบายเราจบมือพัน เรากำลังสบายเราจบมือพัน หากว่าเรามีความสุขเราเราเรียกสุขสันต์ คนกันเหมือนมึงต้น อารมณ์ขันลงบกดาราตลกเรียวพีแฮ่ บทที่สิบเอ็ด กระเพรานรกแตก อืม หนึ่งพอแล้ว พอแล้วตรงๆ เออแต่เขาบอกเขาบอกไม่เผ็ดเลือกใส่ เออ กลัวจะระเบิด บทที่สิบสาม ไม่ไหวแล้ว เออกลัวผี รอ รอดีกว่ากลัวผี เฮ้ย อะไร บทที่สิบห้า ลงตามนี่ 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 ลงล่างนี่ มันกันมันเริ่มต้นความรู้ท่วมหัวเอาชีวิตรอดได้ดี อ่ะฮะ ก็จริงอยู่แหละ ต่อไปบทที่สิบหก ปุ่มหมีว่ะ ฉันไม่ใช่หุ่นยนต์ อะ แค่นี้เหรอ ถ้าเราพยายามหยิบออกมีที่ฟังได้ไหม ได้เซ เออง่วงเลย เพลงง่วงเลย บทที่สิบเก้าแล้ว อุ้ยแม่มะนาวร่วง เออ เออ หยิบอะไรเหรอ หยิบมะนาวดิชอบมะนาว เออ ช่วงนี้ยังไม่ถึงสงกรานต์เนาะ มือเปียกเราก็ต้องเป่า เป่าเครื่อง เย่ มือเปียกอีกแล้ว ถ้ามือยังต้องเช็ดเช็ดหน่อย เช็ด แล้วก็ค่อยออก โอเค ความรู้ท่วมหัวเอาชีวิตรอดได้ดีอีกแล้ว หรือว่าจะเป็นคนที่ความรู้ท่วมหัวเอาชีวิตรอดได้ดี ได้เวลาประชุมออนไลน์แล้ว เออ เปิดไมค์ดิ เออ ก็ ก็เวลามีเสียงรบกวนก็ปิดไมค์พอเปิด มันก็จะได้ไม่ยินเสียงรบกวน แต่ว่ามันก็แค่ไม่ต่อเนื่องเท่านั้นเองเนาะ โอ๊ยร้อนหาอะไรเย็นๆ ไปทเวล ไปทเวล เปิด อุ๊ย อุ๊ย จะเลยแหละ โอเค แค่นี้ละกัน แค่นี้แล้วกัน เดี๋ยวอ้วน ไปต่อสิครับ บทที่ยี่สิบสามแล้ว ร้อนจัง เปลี่ยน เปลี่ยน บทที่ยี่สิบสี่ ลูกอมของเรา ช่วยให้คนใจเย็น คนญี่ปุ่นไม่อยู่ครับ โอ้ไป คนญี่ปุ่นไปวะ บทที่ยี่สิบห้า เริ่ม เต็งทายาให้หน่อยสิคะ แค่นี้เนาะ โอเคได้เลย ทายา เฮ้ย อยากอ่านละ โอเค แค่นี้แหละ พอแล้วนะ ต้องมีน้ำใจถึงเรียกว่าไทยแน่นอน เออ ก็จริงนะ เรามีน้ำใจมากเลยนะ เอาจริง อะไรอีกอะ ไอเต็ม ตื้อดื้อดื้อดื้อ ตื้อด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 ื้อ อ้าว เออ เดี๋ยวเอื้อน เออ เดี๋ยวอ้วนไม่กินละ อ้าว อยากได้ เฮ้ย อย่า ต้องตามเกมนะเรียนไป ยี่สิบแปดแล้วอะ สวัสดีครับ สวัสดีวันสงกรานต์ครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่วันสงกรานต์วันนี้จากเกม เอาทุกคนเล่นน้ำได้วู้ บทที่ยี่สิบเก้า น้ำสงกรานต์วันแรกจะเล่นไม่ใช่เลย เขาเล่นน่ะคนนี้เขาเล่นน่ะ เฮ้ยรีบไม่เอาเดี๋ยวโดนจับติดคุก หมาเหรอหมาหมา ชอบแกล้งชอบแกล้งหมา ชอบแกล้งหมา เฮ้ยคนนี้เหมือนจะไปทำงานไม่เอา คนนี้ก็มันแก๊ปไม่เอาอ่ะ เขามีเหตุที่จะต้องไปทำงานนะเนาะ แต่ว่าหมาเนี่ยไม่มีอะไรก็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 ฉีดได้แค่ เละนิดนึง ถ้าเป็นหมาจรก็ เฮ้ยเฮ้ย ตืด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  ตืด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  อารมณ์ขันตรงปกดาราตลกเรียกพี่ แต่อันนี้ขันนิดนึง อันนี้ฮะเอ้ย สามสิบจุดห้าว่ะ สามสิบจุดห้าอ่ะ พี่จ๋าหิวจังเลยอ่ะ โอ้ย ปลดล็อกมินิเกมโอ้ ไปดิ ซื้อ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  ซื้อ ซื้อ อะไรอ่ะ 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 ไม่ได้จะซื้อ อ้าว โอเคจบแล้ว ถ้าชอบ เกมอะไรแบบนี้อีกก็บอกกันได้ ในคอมเมนต์หรือ ถ้าอยากให้ทำคลิปยาว ในเรื่องเกมอีกคอมเมนต์มาได้ วันนี้สวัสดีครับ